สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นน้องผู้ชายฝากเรื่องให้ ตอนน้องจะเรียนม.ปลายน้องมาสอบเขาอายุสิบหก สิบห้า สิบหก มาสอบเข้าโรงเรียนแบบในกรุงเทพเพราะว่าถ้าสอบคืออยากเรียนโรงเรียนดัง โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนดัง ถ้าสอบได้ก็คือมาเรียนนี่ถ้าสอบได้ก็คือเรียนต่างจังหวัดคือเก่าอยู่หมู่บ้านบ้านเฮาธรรมดา เพราะว่าปรากฏว่าน้องสอบติด เราในการที่มาอยู่นี่ก็คือมาอยู่บ้านอาน้องชายพ่ออานี่ทำงานมาเป็นเพิ่นเป็นสจวตเด้ ซึ่งอาเนี่ยตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าอาอายุประมาณน่าจะสามสิบเอ็ดปี เมียของอาเนี่ยเอ้ยอาตอนนั้นยังไม่ใช่เมีย ตอนนั้นเพิ่นเป็นแฟนกัน ตัวเองนี่ก็อานี่ก็ไปไปหาตลอดพาแฟนนี่ไปไปทางบ้านก็รู้จักน้องก็รู้รู้จักดีแต่ว่าก็ยังบ่ได้บ่ได้ค่อยสนิทเพิ่นปานใดเนาะเฮาเป็นเด็กน้อยผู้ชายน้องว่าเราเป็นเด็กน้อยผู้ชายก็ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ก็คืออาก็คือยกมือไหว้นั่นนี่ก็รู้ว่าเป็นแฟนอาเขาคบกัน ผู้หญิงอ่ะเพิ่นทำงานอยู่ในสนามบินแหละเพิ่นเป็นเจ้าหน้าที่ แล้วเพิ่นก็มาซื้อบ้านอยู่นำกัน เราโดยที่ว่าน้องนี่น้องนี่เป็นคนเป็นคนภาคกลางนั่นแหละเราเนี่ยอาก็บ่ได้มีปัญหาเพราะว่าอาไม่มีลูกอาก็ยิ่งว่าบ้านอาเนี่ยก็ดีซะอีกจะได้เฝ้าบ้านให้อาเพราะว่าผัวกับเมียเพิ่นน่ะจังผัวนี่ก็บ่ต้องนั่นอยู่แล้วเนาะผัวนี่เพิ่นมีไฟบินบางเทียบตะกี้เพิ่นบินในประเทศบัดนี้เพิ่นได้บินอัปเกรดไปขึ้นบินต่างประเทศแล้วแล้วก็โตอาผู้หญิงอ่ะคือเพิ่นทำงานสนามบินสนามบินมันเปิดตลอดเนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นกะแหมเพิ่นก็เข้าเป็นจังซั่นของเพิ่นเขาค่ะเป็นเจ้าหน้าที่เพิ่นก็เป็นกะอยู่แล้วก็เลยว่าเออดีหลานมาอยู่นำก็ก็สิได้มีคนเฝ้าบ้านให้กลางคืนก็สิบ่ได้ห่วงถึงแม้ว่าจะมียงมียามแต่ว่ามันก็มีคนโดนแบบขึ้นบ้านประจำอ่ะตัดมาที่เนี่ยอาผู้หญิงนี่เป็นคนสวยเด้คนสวยแบบดูดีเขาเห็นงานในสนามบินเป็นเจ้าหน้าที่เขาเนียบอยู่แล้วแต่งตัวแต่งตัวนี่เขาเนียบแปะสวยหุ่นดีอาผู้ชายนี่ก็หน้าตาดีอยู่แล้วอ่ะพอน้องไปโรงเรียนนี่อาก็สอนเอาว่าต้องไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตัวเองก็อ่าไปแต่ถ้ามื้อใดอ่ะที่แบบว่าอาผู้หญิงเขาไปทำงานเช้าเจ้าของก็ออกเช้าแล้วก็ไปลงลงแต่แถวปากซอยแล้วคือนั่งนั่งรถไปเองเสียนะก็บ่ได้มีปัญหาอยู่จั่งซั้นจนมาขึ้นมห้าเราก็เริ่มสนิทอาเรื่อยๆตัวเองน่ะเป็นคนที่แบบว่าหน้าตาน้องว่าก็เคยมีคนมาชวนน้องไปถ่ายแบบน้องนี่ตัวใหญ่เด้น้องเล่นเล่นกีฬาแบบเล่นฟุตบอลอ่าเตะบอล ไอ้นั่นน้องก็มัก แต่อยู่ซื่อนี่น้องว่ากระโดดเชือกอยู่บ้านนี่กระโดดเชือกโหนบ่าเตะบอลนี่น้องมักแต่ว่ามาอยู่พอมาอยู่นี่ก็บ่ค่อยได้เตะดอกแต่ว่าน้องก็สิเป็นคนมักออกกำลังกายซึ่ง ในหมู่บ้านมันสิมีแบบว่า มีฟิตเนสน้องก็จะไปเล่นจั่งซี้ประจำก็เฮ็ดให้น้องแบบตัวใหญ่หุ่นหุ่นหุ่นดีหุ่นหยังซี้ล่ะ อ่าน้องเป็นคนผิวเข้ม พอแล้วมีอยู่เทื่อหนึ่ง อยู่ดีๆอาผู้หญิงอ่ะคืออาผู้ชายเพิ่นก็บินบินต่างประเทศนั่นแหละ ก็เลยถามว่า อ่า มีแฟนหรือยัง เอาสมมติว่าชื่อบอยนะบอยบอยมีแฟนหรือยัง อ่า บอยก็บอกว่ายังไม่มีครับอา อ๋อหล่ออย่างนี้ไม่มีแฟนเหรอไม่มีหรอกครับอา อืม ที่เนี่ยเลยว่าอานี่เหนื่อยอาเครียดกับงานมากเลยเอากินมากินวิสกี้เป็นเพื่อนอาหน่อยเอากินเบียร์ไหมหรือจะกินอะไรเอามาดื่มเป็นเพื่อนอาหน่อยเคยดื่มไหม น้องมันก็เลยบอกว่า มันก็บ่เคยดื่มอ่าไม่เคยดื่มเอาลองที่เป็นผู้ชายเนี่ยถ้าถ้าเมาอยู่บ้านก็คือขึ้นไปนอน อ่าไม่เป็นไรอยู่บ้านเราไม่เสียหายอะไร อ้าว อาผู้หญิงก็เฮ็ดมานั่นเจ้าของก็เลยดื่มเป็นหมู่อาโอ้คนบ่เคยดื่มมาสั่น มันก็เป็นทรงอันนี้เพิ่นก็เว้ามานี่เพิ่นซื้อมานี่นี่ปีปีปี อ้าว อ้าวตอนแบบ อานี่ก็เริ่มแบบว่ามานั่งอานี่แบบว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวแบบเดี๋ยวอาไปอาบเติร์ดมันออกสิก่อนเขาเว้าผิดอาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวอาไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวนี่มาก็ให้บอยนี่แบบว่าเฮ็ด เฮ็ดแบบว่าที่ที่เป็นกับแกล้มอาก็สั่งไว้แล้วว่าเฮ็ดอันนี้เด้อเฮาสิได้มากินแกล้มจิบไวน์จิบนี่ไปจะแบบเบียร์นี่ก็มีเด้อสิกินเพราะว่าเพิ่นก็ซื้อไว้ตู้ผัวเพิ่นก็บางเทื่อผัวเพิ่นก็กินเป็นเหล้าเป็นหยังเพิ่นก็มีอยู่แล้วน่ะเพิ่นเฮือนคนมีเงินเนาะ ปึ๊บ พออาเพิ่นก็ไปอาบน้ำมา แต่ว่า บอยนี่ว่า กิน นั่งกินอยู่ ปึ๊บ อาก็เลยแบบว่า ออกมาจากที่ว่าห้องนอนน่ะแต่งตัวแบบว่าว่าวิวว่าวิวว่า เจ้าของนี่จนว่าแบบกลืนน้ำลายไปแบบ บ้านเราบ่เคยเห็นแบบ อาจั่งซี้แต่ว่ายามเห็นเพิ่นเพิ่นก็สิใส่เสื้อคลุมมาเพิ่นสิใส่ชุดนอนแบบว่าเป็นกางเกงขาสั้นแหมกับเสื้อแบบ เสื้อบางๆเป็นสายเดี่ยวจั่งซี้ของเพิ่นล่ะชุดนอนเพิ่น อ่ะตัวเองก็เลยบอกอยู่อาอาไม่หาอะไรคลุมหน่อยเหรอเอ้าจะคลุมทำไมบ้านตัวเองวะซั่น ทำไมไม่เคยเห็นหรือไงวะซั่น บอยก็บ่ปากก็บ่กล้าเพิ่นก็บ่กล้าเหลียวเบิ่งหน้าอาก็ก้มหน้างุด ก้มหน้างุดก็เบิ่งมือถือ อาก็ชวนเว้านั่นพวกนี้ก็จิบไปเอาที่เนี่ย เพราะนั้นแบบอาก็กลับกลับมานั่งมานั่งใกล้เจ้าของเจ้าของก็เลยแบบว่ายับออก อาก็เลยบอกว่าอาเหงา อาแบบว่าอาผู้ชายอาของบอยก็มีแต่บินไปหันไปนี่แล้วก็แบบว่าไม่มีเวลาให้อาก็เหงาดีนะนี่มีบอยเป็นเพื่อนว่าซั่น อ่ะ อ่ะบอยก็แบบถอยหนีบอยก็แล้วเอออาครับผมขอตัวไปนอนหน่อยนะครับ ก็เลยลุกขึ้นสิไปนอน เขาสิแบบบอยก็ไปอาบน้ำไปนอนล่ะพอบอยแบบก็ไปอาบน้ำพอออกมาแบบอยู่เข้ามาในห้อง อาผู้หญิงอะนอนอยู่ห้องเจ้าของแล้วบอยก็เลยบอกว่าเอาอา อาเข้ามานี่ทำไมอาเข้าผิดห้องไหม พ่อเว้าจังซั่นแหมพ่อได้เว้าหยังบ่าอาผู้หญิงน่ะแบบ โป้เลยแหม เออ แล้วก็จู่โจมน้องก็เลยมีหยังกันกับน้อง น้องก็เลยแบบว่าพ่อแม่ของเราก็บ่สบายใจเด้ก็ถามอยู่ว่าอาจะไม่บอกเล่าเรื่องนี้ให้อาผู้ชายฟังใช่ไหมถ้างั้นอาผู้ชายเอาผมตายเนี่ยรวมทั้งพ่อผมก็ว่าไม่ไม่ไม่ น้องก็เลยว่าตั้งแต่นั้นมาย่ามอาเพิ่นบิน อาผู้หญิงนี่ก็สิมานี่ก็บ่อยเรานำมาเราก็เริ่มให้เงินเริ่มให้เงินเริ่มปนเปื้อบ่อย จนว่าบ่อยเรียนจบมหาลัย จบมหาลัยบ่อยไปเฮ็ดงานแล้วทุกมื้อนี่บางที่แบบบ่อยกับ บ่อยนี่ท่านได้มีผู้สาวเลย ว่าตอนนี้ผมกับยังมีว่าผมก็มีทำแต่งานอาผู้หญิงนี่ก็จะแวะมาหาเรื่อย ตอนนั้นบอยอายุสิบเจ็ดบ่อาผู้ชายเพิ่นอายุสามสิบเอ็ด คนผู้หญิงน่ะเพิ่นอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกนึงเด้ เพิ่นก็ห่างบอยประมาณสิบปีเขาก็ยังเที่ยวเขามาหา เรียกว่าเขามาหา เพื่อว่า มามีอีหยังกันจังซี่เราก็ไปจังซี่นะก็ทุกมื้อนี่ล่ะบอยก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้บอยว่าท่านได้มีผู้สาว เพิ่นก็ มาเรื่อยมาเรื่อยแม้แต่ว่า บางทีเจ้าของเคยบอกอาอยู่ว่าเลิกเลิกเฮ็ดจังซี่ พฤติกรรมจังซี่แบบว่าบ่อยากอันนี้แหม บ่อยากแบบย้านอาฮู้แล้วแบบว่ามันเริ่มแบบว่า สำนึกผิดชอบชั่วดีขึ้นมาแล้วบ่อยากเป็นแต่ว่าอาผู้หญิงก็บอกว่าอาเหงาถ้าบ่มีบอยอาก็ไปนอนกับผู้อื่นคือเก่า ตัวเองก็เลยแบบจำยอมอยู่แต่ว่าตอนนี้แบบ กำลังแบบที่ทำงานนี่แบบ เขามีมีแบบว่าสมัครไปเรียนต่อแบบว่าสอบแบบไปเรียนแบบขอทุนไปเมืองนอกตัวเองกำลังได้ตัวเองได้ว่าหวังว่าตัวเองจะได้มันเพิ่นเรียกว่าเพิ่นไปหาบนมองหันมองนี่ถ้าเพิ่นได้เพิ่นจะไปเพิ่นก็สิคงได้ตัดขาดกับอาผู้หญิงก็คงสิคิดว่า ถ้ามันมีลู่ทางอยู่พุ่นเพิ่นก็สิอยู่พุ่นเลยบ่มาเพราะว่าอยากอยากเอามองนี้ให้มันจบแหมบ่อยากเป็นจังซี่อืมนั่นแหละจ้าเอาฝากไว้ว่าหมู่เจ้าถ้าเป็นบอยหมู่เจ้าสิเฮ็ดคือจังซี่บ่หรือสิวางได้ อืมบอยคิดถึงบ่ บอยว่าเที่ยบอยหนีบอยหยังสิเราก็มาหาแม่เราก็มาหาตลอด บางเที่ยเราก็มากับผัวเราโดนๆมากับผัวแต่ว่ากับผัวก็บ่รู้แม่เท่าซุมื้อนี้บอยก็ว่าตั้งแต่บอยสิบเจ็ดแหม ตอนนี้ จนบอยก็ยี่ บอยยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วแหมเราก็เฮ็ดอยู่จังซี่แหมนั่นแหละบอยก็เลยแบบว่าอยากหลุดจากตรงนี้เอาหมู่เจ้าคิดว่าจังไดเรื่องนี้ เอาให้ขอคิดบอยเนี่ย แต่ว่าบอยนี่บอยว่ามันมีทางเดียวที่ว่าบอยต้องสอบไปเมืองนอกให้ได้ที่ทำงานหวังว่าบอยจะได้จะได้ตัดพ้นจากอาผู้หญิงเอาจ้ะฝากเราเรื่องนี้อาผู้หญิงยังไม่รู้เด้เขาบ่แผงพายบ่บอกไม่มีใครรู้สักคนเขาบ่บอกให้ฟังมีแต่ที่ทำงานน่ะที่เขารู้กันนั่นจ้ะเอาฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะขอบคุณนะคะฝากช่องยายแอร์อินเบลเยี่ยมอีกช่องนึงเอาผมข่อยแม่ที่จริงมันหลายอยู่มันคือเต็มหมู่เจ้าเบิ่งมันบ่ได้บางเลยแต่ว่าเบิ่งในกล่องคือบางผมข่อยนี่หนาขึ้นค่ะลูกผมก็เต็ม เอา เอาฝากแชร์ด้วยจ้าเด้อ